อาบัติทั้งเจ็ดกอง อาบัติแปลว่าการล่วงละเมิด หมายถึงโทษที่เกิดจากการล่วงละเมิดสิกขาบท ซึ่งเป็นข้อห้ามแห่งภิกษุ ใช้เรียกความผิดทางวินัยของพระภิกษุว่าต้องอาบัติ อาบัติมีเจ็ดกองหรือแบ่งได้เป็นสองประเภท ตามความร้ายแรงได้ดังนี้ หนึ่ง ครุกาบัติเป็นอาบัติหนัก ใกล้แก่ อาบัติปาราชิกเช่นการฆ่ามนุษย์ และอาบัติสังฆาทิเศษเช่น การยุยงส่งให้แตกกัน หรือพูดจาและเล้าลมสตรีเพศ สอง ลหุกาบัติเป็นอาบัติเบา หรืออาบัติที่โทษไม่ร้ายแรง มีห้าอย่างคือ อาบัติทุลใจเช่นการฉันเนื้อต้องห้าม ดังได้อธิบายในคลิปก่อนหน้านี้ อาบัติปาจิตตีเช่นพูดจาส่อเสียด อาบัติปาติเทสนิยะเช่นรับของโดยตรงจากมือสตรี อาบัติทุกกฎเช่นสวมเสื้อสวมหมวกโพกศีรษะ และอาบัติทุพภาสิตเช่นพูดไม่ดีแม้เพียงล้อเล่น ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ